สวัสดีครับ และวันนี้แขกรับเชิญของเราครับป๊อปปองกูล ผมอันนี้ในไลฟ์นี่มีคนคอมเมนต์มาครับอยากกินพี่โอ๊ตจังเลยครับสั่งใน LINE Shopping ครับสั่งได้เลย
บอกได้เลยล้นปาก ตัวมันใหญ่ไอโอ๊ตเนี่ยกินไม่ได้หรอก
ผมว่าเราเอางี้เราเริ่มมาดีกว่า <laughs> พูดถึงเรื่องกินหน่อยพี่ป๊อปพี่ป๊อปนี่เป็นสายไหนไอ้ของผมนี่เป็นสายสายหวาน
ฮะ อะไร ผมเป็นสายคาวขึ้นจมูก
ซุปไก่
ฮะ โอ๊ตพี่มึงเป็นเกา ซุปไก่สกัดเนี่ยเวลาสกัดเสร็จกูล้มไปเนี่ย
อ๋อโดนใบเหลืองเหรอ
โดนใบเหลือง
อ๋อ
เอาใบเหลืองมาผัดไข่อีกอ่ะกินเข้าไปได้ในไทย
อันนั้นใบเหลียงเอ่อพี่ป๊อปขามีคนคอมเมนต์ว่าพี่ป๊อปใช้แมสเด็กเหรอคะ ไม่ใช่ครับแมสผู้ใหญ่ครับแต่ว่าหน้าอ้วนนะครับผมได้แค่นี้ร้านวังวราครับผมปลาสลิดทอดกรอบใช้ปลาสลิดบางบ่อนะครับแต่ว่าบางบ่อก็ไม่ใช่ปลาสลิดมีปลาสวายบ้างมีปลานิลอันนี้แล้วแต่ว่าบ่อไหนนะครับปลาสลิดบางบ่อแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลไม่มีผงชูรสและไม่มีปลาด้วยนะครับอันนี้คือหยอกหยอกครับหยอกหยอก
ดี เดี๋ยว
หยอกอ๋อมีมีหยอกหยอก
เมื่อกี้กูก็เพลินๆ
ครับผมร้านต่อไปครับผมร้านนุชแหนมเนืองสโลแกนร้านพี่ป๊อปอ่านหน่อยดิกูพูดอยู่คนเดียวเนี่ย
สโล สโลแกนร้าน
ครับ
ไม่มันไม่เลี่ยนไม่สด
เออ เออ สดไอ้สัตว์
ไม่ใช่ร้านนี้ต่อไปรีวิวสายหวานครับเพราะว่าไม่กินคราวอ่ะเอาใหม่ห้าสี่สามต่อไปรีวิว
มึงไม่ต้องห้าสี่สามมันไลฟ์อยู่
ก็ไลฟ์อยู่ไงก็นี่กูคัดตัวกูเองไง ต่อไปรีวิวสายหวานครับเพราะกินคาวไม่กินหวานมันจะ
ครับ สันดานไพร่ เป็นของหวานแบบไทยๆกันมากครับป๊อปปองกูล
โอ้ The Confiture
โอ้ my god
แล้วกูก็เลือกอ่านชื่อร้านแบบยากด้วย
ครับผม อ่ะไปไปไปเอาไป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 อ่า
โอ้ยมึงอันนี้เหมือนน้ำหอมกุหลาบเลยอันนี้ดีแบบ
เข้ากันแบบไม่น่าเชื่อ
ดีมึง
เรื่องอาจจะให้พูดนะมันมันแบบ ลับลับ
คือแบบกุหลาบดีๆเนี่ยพอพอกินเข้าไปไหมกูตื่น
อ๋ออันนี้กูหลับ กูหลับ
นี่นี่
ส่วนอันนี้ที่อยู่ตรงของผมนะครับของโปรดผมมากๆนั่นคือปอเปี๊ยะไส้ทุเรียนโหเนี่ยขนาดใส่แมสนะกลิ่นทุเรียนคือเข้ามาในแมสเลยอะ
คือ กลิ่นมันแบบไอ้จมูก
ร้านต่อไปครับร้านอะไรครับพี่ป๊อป
Coffee Bean by Down เค้กกล้วยสด
อ้าวไม่ เค้กกล้วยสดบ้านมึงดิเค้กกล้วยครีมนมสดไส้ทะลัก
อุ้ย
ขอขอขอ
กูเพิ่งเห็น
นี่
อุ้ยมันนุ่มแบบ คนจะไม่ซื้อก็เพราะมึงนี่แหละไอ้สัตว์
อร่อยมากจบของหวานเดี๋ยวอ้วน
โอ้โหไอ้เหี้ยทันไหมเนี่ย
คอฟฟี่บีนขึ้นชื่อเรื่อง เค้กเค้กเค้กเรื่องอะไรอยู่แล้ว
เค้ก
ฮัลโหล ฮัลโหลผงฮอกไกโดติดคอกูแล้ว สายเขียวครับ Happy Healthy Box
วัตถุดิบก็เป็น Clean and Lean ร้อยเปอร์เซ็นต์
เขาระบุไว้เลย สองร้อยสามสิบ แคล P นี่คือโปรตีนนะครับ C นี่คือ carb
F ฟาเรนไฮต์ฟาเรนไฮต์
ก็จะเขียนฟาเรนไฮต์มาทำหาอะไรเย็นขนาดนี้ ก็ใครที่สายคลีนนะก็ไปตามกันได้นะครับใน LINE Shopping นะครับ พี่ป๊อปกำลังลดน้ำหนักด้วยตอนนี้
ใช่ใช่ใช่ฮะไม่น่าไปบอกเขา
ใช่ไง
มึงไอ้เหี้ยเมื่อกี้มึงไม่เห็นกูแดกทุเรียนกับมึงเลยเมื่อกี้ไอ้สัตว์
ทำ นี่ไงทำมันทำ if อยู่
เอ อ
if I hungry I eat everything ร้านต่อไปครับ
โอ้ย
Daily Fruit ครับผมมาเลย
โอ้โห
โอ้โห
มาแล้วโอ๊ต
ทุเรียนหมอนทองพรีเมียมเกรดเดียวกับอตกจังหวัดจันทบุรี ผมนี่คือทุเรียน lover พนักงานออฟฟิศจะรู้ดีว่า ตอนนี้ตู้เย็นนี่คือเปิดมาก็จะมีแต่กินทุเรียนพูใหญ่มากอันนี้
ปกติคุณชอบภูใหญ่ภูเล็ก
ผมชอบพูใหญ่เพราะผมชอบภูกระดึง ครับผม
มีมีภูแล้วไม่ดึงมั้งไหม
โหทั้งภูทั้งดึง
คนเลวคนบ้าคนผิดทะเล เชี่ยเนื้อดีนะแกะอย่างนี้รู้เลยนี่นี่เนื้อดี คุณลดมาเพื่ออะไรคุณลดมาเพื่ออะไรคุณลดมาเพื่ออะไร เนื้อเนียนกว่าเด็กที่โอ๊ตพามาอีก
ทำไมไม่ห้ามอ่ะ
กูห้ามมึงไม่ฟัง
โอ้โหเวียอีกก็นี่ครับอีกอย่างนึงครับพี่ป๊อป
เมล็ด
เม็ดมะม่วง <laughs> มาเน็ตแล้ว
เม็ดมะม่วงหิมพานต์คั่วโบราณครับ
นี่คั่วมาเป็นพันปีแล้วนะอันนี้เขาเพิ่งใส่กล่องมาให้กินนะ
ไอ้บ้าเขาก็เพิ่งคั่วมา
ขอโทษทีโทษทีโทษที
เม็ดมะม่วงหิมพานต์คั่วโบราณทางใต้เรียกน้ำเม็ดหัวครกเผาในเตาไฟร้อน
ครับผม ร้อยแหลงไหมนะพี่พี่บ่าว
ๆร้อยอย่างหู
โอ้โหวันนี้ก็บังคับจัน โอ้โหก็นึกถึงว่าหายไปไหนนานมึงมาอยู่ตรงนี้นี่เอง
อะไรกันวะเนี่ย
เออสนุกว่ะเราดีดทุเรียนมาตั้งแต่เรากินเหมือนมัน
กูกู
sugar high อ่ะ
แต่ถ้าจะ sugar high อ่ะตั้งแต่ของคาวแล้วนะ
ร้านต่อไปครับพี่ป๊อป
ยูซากุ underscore original อ๋อ ร้านก็อ่านว่ายูซุ original
พี่ป๊อปลองดู
ตื่นกินยูซุจะเป็นอะไร
โอ้โห อยู่ไม่สู้เลย เปรี้ยวยันไตเลย
เฮ้ยนี่ไงเขาบอกไม่ควรทานเปล่าๆเฮ้ยทำไมมามึงเกินทำไมมามึงเกิน
โอ้ ทำไม ทำไมมึงไม่เอาสคริปต์หน้านี้มาก่อนว่าไม่ควรทานเปล่าๆนี่ไง
ไม่ควร
ในสคริปต์เขาเขียนว่าไม่ควรทานเปล่าๆแต่ลองได้ค่ะถ้าอยากลิ้มรสเปรี้ยวมากถ้าอยากลิ้มรสเปรี้ยวมาก มึงไม่ทำไมมึงไม่บอก เป็นเปรี้ยวแบบน้ำตาไหลแบบ
แต่ตอนแรกอะกูจะไม่ปล่อยไว้พอกูมอง
โหรู้เรื่องเลยเป็นยังไงบ้างครับชาวเน็ตฮะการรีวิวอาหารของเราสองคนนะครับกับ Line Shopping X กับโคตรคูลนะครับ Live Monday Shop Monday เมื่อซื้อสินค้ากับร้านค้าที่ชำระเงินได้ด้วยบัตรเครดิต Rabbit Line Pay นะครับก็รับ Line Point ไปเลยนะครับผมซึ่ง Point ที่ได้สามารถนำมาแลกเป็นส่วนลดหนึ่ง Point เท่ากับหนึ่งบาท
ครับผมถ้ามี
หนึ่งร้อย Point
ครับ
ก็ใช้ไปเลยหนึ่งร้อยบาท
สุดยอดครับ
กดติดตาม Line Shopping Monday Shop Monday นะครับทุกวันจันทร์หกโมงเย็นเป็นต้นไปเจอกันใน Line นะครับพี่โอ๊ตมีคนคอมเมนต์มาได้เลยจ้ะเดี๋ยวไปเจอกับพี่ข้างในเลยจ้ะเดี๋ยวพี่จะเอายูสุไปลาดเลยไอ้น้อง
เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ๊ายบายครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ อิ่ม
มาก